ผู้สมัครรับเลือกตั้ง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดแพร่
จังหวัดแพร่
และทีมงาน
และทีมงาน
ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า
ต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์
ต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันเป็นที่เคารพ
อันเป็นที่เคารพ
สักการะของจังหวัดแพร่
สักการะของจังหวัดแพร่
เพื่อให้การเลือกตั้ง
เพื่อให้การเลือกตั้ง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่
ที่จะมีขึ้นในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566
ที่จะมีขึ้นในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566
เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม
เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม
ข้าพเจ้าและทีมงาน
ข้าพเจ้าและทีมงาน
จะรักษาไว้ซึ่ง
จะรักษาไว้ซึ่ง
การปกครอง
การปกครอง
ในระบอบประชาธิปไตย
ในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และจะ
และปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ
กฎหมาย
กฎหมาย
ระเบียบ
ระเบียบ
ประกาศ
ประกาศ
ที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ข้อ 2
ข้อ 2 ใจผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
ด้วยวิธีการทุจริต
ด้วยวิธีการทุจริต
ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมาย
จะไม่กระทำผิดการใด
จะไม่ทำผิดการใด
ๆกฎหมาย
และชอบด้วยกฎหมาย
ข้อ 3 ข้าพเจ้า
ข้อ 3 ข้าพเจ้า
และทีมงาน
และทีมงานญาติพี่น้อง
ไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมา
ไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมา
อย่างไร
อย่างไร
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
สุจริต
สุจริต
เสียสละ
เสียสละ
โปร่งใส
โปร่งใส
และยึดมั่น
และยึดมั่น
ในผลประโยชน์ของส่วนรวม
ในผลประโยชน์ของส่วนรวม
หากข้าพเจ้าและทีม หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
และทีมงาน
และทีมงาน
มิได้ปฏิบัติตามที่ปฏิญาณ
มิได้ปฏิบัติตามที่ปฏิญาณ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
พร้อมทีมงาน
พร้อมทีมงาน
ได้รับความวิบัติ
ได้รับความวิบัติ
แต่หากข้าพเจ้า
แต่หากข้าพเจ้า
และทีมงาน
และทีมงาน
ได้ยึดมั่น
ได้ยึดมั่น
และปฏิบัติตน
และปฏิบัติตน
ตามคำปฏิญาณข้างต้น
ตามปฏิบัติข้างต้น
ขอให้ข้าพเจ้าครับขอบพระคุณทุกท่านครับได้ยินเสียงแค่นี้ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
แล้วผู้สมัครที่ไม่มานี่มาปฏิบัติ